เพิ่นกระซิบแล้วแม่นบ่กระซิบข้างหูสวัสดี
โอ้ย ค่ะสวัสดีค่
เอา
ครับ สวัสดีครับ
ะ
เอาสวัสดีครับ
โอ้ยมีผู้นำอยู่บ่รับเสียอยู่ผู้
น้ำคือเก่านั่นล่ะ
บ่ทันเพื่อนพี่น้องเก็บเคียงหลายบ่ทันเพื่อนผู้ใดก็บ่เพื่อนเบิดผู้ละหลายหมื่น
อืม
มันอัดคากหลายโตละหมื่นสองสามหมื่นพุ่นน่ะ
ครับ
แปดห้าเก้าเนาะบ่หันเนาะไปเอาคักเอาแน่แต่ว่าหันเสียดายบ่เอาหาที่ไปตัดออกบ่หันนี่มันจะเขาเจ้าไปเอาก้อนเฮาน่ะนะมันมีผู้ไปเอาก้อนเขาได้หาศูนย์สี่
อืม อืม
เจ้าของไปเอาอยู่ต้นขามแล้วมันได้ศูนย์ห้าก็เลยว่าบ่เอาดอกเลขเขาเจ้าว่าซั่นได้เอาเลขที่อันท่านรองเพิ่นจุดเนาะจุดธูป
ขออนุญาตขออนุญาต ขอขออนุญาต
แปดห้าเก้ามันก็เลยพลาดไป แต่ว่ารอบนี้ เอฟ ซี เพิ่นว่าขอแก้มือไปอีกจักรอบแน่ว่าซั่นชัยภูมิชัยภูมิ <laughs> พี่น้องเอ้ยไปไกลบัดนี้สิเอายามกลางคืน เอฟ ซี ว่าบ่หันไปหยังคือบ่เอายามกลางคืนเพิ่นว่ากลางคืนจังใดมันเป็นตาย้านก็ดอกเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็สิไปเอาให้มันเป็นทางเขาทางเดียวสองข้างนี้มันจะเป็นคลองน้ำเนาะค่ะมันก็เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ต้องเข้าไปทางในอีกก็เลยเลือกไปกลางเว้นแล้วก็ไปเลี้ยงเพิ่นพร้อมเอาปู่กับย่าไปตั้งศาลพร้อมก็ได้แปดห้าเก้าปรากฏว่ามันหลุดเนาะพี่น้องเจ็บเพียงบ่ทันสวงบ่มีแห้งไปเฮ็ดคลิปเลย
ไปฮอดดอนปู่ตาเพิ่นดึงขาอยู่บ่ครับ
อ่านไปไปไปรอบบังหันบ่บ่บ่ซูนแต่ว่าไปซูนอยู่ทางในอยู่โคนบักขามที่ว่าผียางออกมาเว้านำคนเนาะซูนแต่ว่าหันเห็นแต่เด็กหานะจ้าชัดไปเห็นศูนย์ห้าแต่มันมีคนไปเอาก่อนเฮานั่นได้หาศูนย์สี่เขาเจ้าว่าตรงกันแต่เบิกทรัพย์บ่ได้เว้าสู่ฟัง
บ่ครับ
โอ้ย
เป็นหยังคือบ่เว้าเพราะว่าถ้าเพิ่นมาเข้าฝันฝันกับฝันเป็นปริศนาก็เลยตีบ่ถือบ่หันน่ะมาฝันน่ะฝันว่าสาสี่เหลี่ยมอยู่ในหันมีผู้ชายเห็นแต่หัวเนาะโผล่ขึ้นโผล่ลงแล้วก็มีงูเหลือมตัวบักใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มุดลงไปฝันซ้ำนั่นน่ะมันตีบ่ถือก็เลยว่าหาเก้าบ่ว่าซั่นบ่หันนี่ขออภัยที่มันหลุดเนาะพี่น้องย่างไปไสก็มีแต่ผู้เจ็บคิงรอบนี้หันบ่ถือก็เศร้าไปเอามันไก่แห้งพี่น้องมันไก่แล้วก็มันเปรี้ยวเข้าไปกลางคืนก็อันตรายเนาะอ่านคันไปเลิกหลายก็จังใดล่ะเอาเป็นว่ามันบ่ปลอดภัยพอเบิกทรัพย์ไปมาแล้วมันเป็นบ่ปลอดภัยก็เลยบ่ไปกลางคืนงวดที่แล้วนั่นน่ะแต่ว่ารอบนี้ก็สิไปเอาหัวค่ำคือเก่าแต่ว่าสิบ่เดึกเนาะค่ะก็ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ไปแก้มือแต่ว่ามื้อนี้มีฝากอยู่เด้
ครับ
เลขฝากตัวใดค่ะ
ได้มาจากไสครับ
เอาอยู่นี่แล้วนั่นน่ะยังยังโจโคอยู่หั่น
เอา
กับ
น่ะนะ
เอาแล้วบ่
ปูล้านถ้ำเฮานี่บ่ครับ
โจโก้ตัวใดค่ะ
เอ้า ฝันว่ามันสิไปไกลเด้เพิ่นว่าเลขอยู่นี่อยู่นี่ว่าซั่นมื้อนั้นก็เลยเอาธูปมาจุดเบิ่งว่าให้ไปลาวเกือบสามตัวเด้ได้อันห้า ห้าเก้าหกบ่ บาดมันออกหาหาอิหยังเจ็ดเก้าบ่อิหยังนี่ล่ะมันออกเกือบเกือบแตกสามตัวแต่ว่ามันบ่แตกก็เลย
ค่ะ
ไปขออยู่อันโพนใกล้ๆโพนอันแม่ท้องกลม ไปใกล้ๆซื่อๆโอ้ยคันห้าเก้าหกมันสิมาเลขใหญ่นี่ก็ขออันเสี่ยงทายอีกแน่เด้อว่าซั่นแต่บ่ทันได้ไปฮอดเด้ ย้าน เพิ่นว่าให้ท่าเอาวันพระจังจังสิแข็งว่าซั่นโพนอันผีแม่ม่านน่ะแม่ผีท้องกลมน่ะเขาเอิ้นน่ะนะ
โพนผีท้องกลม
ก็เลยอันอยู่ใกล้ๆนั่นล่ะกะที่เบิกทรัพย์นี่ล่ะซื้อไว้ตั้งแต่โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดอิหยังหั้นนะเพิ่นจะเอาไว้เป็นหม้องเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังหั้นนะ
ค่ะ
เขามาได้ห้าเก้าหกอีกเมื่อคืนนี่นะ ห้วยมันสิบ่มาเลขใหญ่บ่ก็เลยว่าเอาไว้แน่จักห้าบาทสิบบาทคันผู้ใดใจใหญ่ก็พันคูณพันไปโลดห้าเก้าหกหั้นน่ะมันชนกันสองหม้อง แต่ว่าสิไปเอาแขนแขนอยู่คืนวันพระ หม้องนี่น่ะมันเป็นปราสาทเก่าเบิกทรัพย์ซื้อไว้ยังบ่กล้าไปใกล้อยู่เด้ อยู่อันเทิงเฮีย เลยบ้านเจ้าของไปหั้นน่ะซื้อไว้กับญาติเขาขาย สมัยก่อนนั่นย่าเว้าให้ฟังว่า ยามมันคนตุ๋ยเวลาท้องใหญ่เนาะสมัยก่อนเนาะมันเป็นปราสาทเก่าเขาเอามาฝังไว้ต้นไม้ต้นนั่นเป็นต้นประดู่บักใหญ่แบบนี้ล่ะ
ค่ะ ผีท้องกลมบ่ค่ะเบิกทรัพย์
ผีท้องกลมเขาสิเอาฝังไว้นั่นแม่นเบิดกับผีเด็กน้อยเขาสิฝังไว้แม่นเบิดบาดนี้ล้างปราสาท เขาก็ทำการขุดมีแต่หัวกะโหลกโดนและล่ะล้างปราสาทไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าย่าน่ะเราสิฝันดู ฝันว่าเขามาบอกเลขว่าให้ซื้อตัวนี้ตัวนี้เด้อผู้ใดไปอยู่ใกล้หรือว่าเฮาได้ผ่านไปแล้วก็ นำมาฝันเลย
ค่ะ
เจ็ดงวดติด เจ็ดงวดติดที่เราถือหั้นน่ะเราเลยว่า บ่ได้ไปโดนแล้วเพราะว่าอันช่วงนั้นเราไปตั้งศาลพุ่นเนาะ บาดงัวมันละล้มแหมงัวละล้มละป่วยจั่งซี้นะ
ค่ะ
ครับอยู่ซื่อมันก็ ตุยบ่มีสาเหตุน่ะนะเราก็เลยเซาขอเซาไปเอาเลขหม้องนี้ แต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นก็ยังอยู่ดอก คนก็ เห็นแสงเบิกทรัพย์ก็เห็นเที่ยหนึ่งเดะอันนี้เห็นเดะนี่จักแม่นแสงอิหยังมันสิขึ้นอยู่แถวนั่นล่ะแถวต้นอันแม่ลูกอ่อนนั่นล่ะ
ค่ะ
มันลอยเป็นแสงกลมๆมันลอยไปแต่ว่ามันหันสีอันนั้นเดะ สีออกส้มๆ
อืม
มันลอยเข้าง่าไม้ไปที่แรกก็ว่าแม่น เครื่องบินบ่ว่าซั่น มันลอยไปมันละหยุดซั่นติบัดนี้มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันก็ลอยขึ้นอีกแล้วก็หายวับไปโลดน่ะแหมว้ายมันบ่แม่นเครื่องบิน
อืม
<laughs> เด้ว่าเข้าบ้านเลยเบิกทรัพย์ก็ได้เห็นกลางเดึกเด้
ค่ะ
บาดนี้ลูกน้องที่มาขับรถดำให้น่ะ
ค่ะ
เพิ่นมานอนอยู่อั่นบ้านย่า เพิ่นสิมาพักอยู่นี่เพิ่นมาทางไกลเนาะเพิ่นจะมาขับช่วงฤดูแล้งแม่นบ่เพิ่นต้องมานอนอยู่นี่บัดแม่ลูกอ่อนเด้บัดนี้มานำเมีย
อืม
เมียเป็นแม่ลูกอ่อน เลาลุกขึ้นมาเหี่ยวกลางคืน เลาซอกเลาว่า เลาเห็นผีเปรตย่างมาเปิดตู้กับข้าวกินข้าวแหม
ป๊าด
เลาเลยมาบอกว่าอั่น
เว้าเป็นตาย้านแท้พี่น้อง
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อกินกับข้าวถ้ากินบ่หมดอย่าเอาไว้ในตู้กับข้าวเพิ่นว่า มันเป็นหยังล่ะแม่เลยว่า โอ้ย แม่ม่านเห็นผีเปรตมาจกเปิดตู้กับข้าวจกกินแหม เที่ยงคืนตีหนึ่งลงไปเห็นเลยว่าซั้น ย่างมาจากโพนนั่นล่ะ มันอยู่บ่ไกลแหม มันอยู่ อั่น
อืม
หัวนาไปหั้นใกล้ใกล้ป่าช้าน่ะแหม
มันเป็น เป็นที่เก่า อั่น ที่ของเบิกทรัพย์แม่นบ่หั้น
เบิกทรัพย์มันเป็นที่ของ อั่น น้า น้าเพิ่นไปอยู่สุรินทร์
อืม
เพิ่นไปได้เมียทางพู้นเพิ่นเลยขายให้ เพิ่นขายให้เบิกทรัพย์ก็ซื้อไว้จนว่าลืมคาว
อืม
คิดบ่ออกเลยเดะ ก็ส่วนมากก็สิเป็นทางย่าเพิ่นไปเลี้ยงวัวนั่นนะ
ค่ะ
ก็สามไร่กว่ากว่าหั้นล่ะ เพิ่นเลยเว้าให้ฟังว่าสิไปหยังไกลแท้เพิ่นว่า
ค่ะ
อยู่นี่ให้แม่นคือหยังคือบ่ไปเอาเพิ่นว่าอยู่ไส
อื ม
เลยว่า อยู่นี่ อยู่นี่ยังยังอยู่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นไปขอนั่นได้เจ็ดงวด แต่ว่างัวงัวที่เลี้ยงไว้น่ะ มันดีดีเลยยามมื้อแลงมันล้มมันตุยไปเลยน่ะแหม
อืม
สองตัวเลาก็เลยเซา เลาว่า อั่น มันบ่แม่นแนวบ่หรือจั่งใดเลาว่าเนาะ เลาก็ย้านผู้เฒ่า
เจ้าที่แรงเนาะ
ก็สิว่าสิไปขอเอาครั้งแรกเดะนี่ แต่ว่าได้มาแขนแขนคืออยู่นี่ยังยังอยู่หลักฐานยังยังอยู่หั้นน่ะ ห้าเก้าหก เมื่อคืนนี้ก็วันไปสวดมนต์สวดมนต์เลยว่า โอ้ย คันสิให้ลูกไปเอาอีหลีน่ะ ก็ให้ลูกแหน่ ลูกสิขอตำลาวเด้ว่าซั้น มันก็ได้ห้าเก้าหกแหม จุดสองหม้องได้ห้าเก้าหกทั้งสองหม้อง มันย้านมันไปเลขใหญ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้ย้านมันหลอยหลังกะห้าเก้า ห้าเก้าเก้าห้านี่ ว่างหั้นมันซื้อคักหลาย ซื้อจนปีนท้องปีนไส้ โอ้ย พี่น้อง จนไข้สิขึ้นบ่ บ่ทันฟื้นอยู่ เบิดหลาย
ค่ะ
สรุปแล้วห้าเก้าหกเป็นรัฐบาลไทยแม่นบ่ครับ
โอ้ย ห้าเก้าหกนี่มันสิไปรัฐบาลแม่น มั่นใจเลยงวดนี่
ครับสองตัว
งวด
เบิกทรัพย์มักตัวใดครับสองตัว
อันนี้เลขมักเด้อค่ะเด้อ
รัฐบาล
สองตัวน่ะมักห้าเก้ากับเก้าหก
ห้าเก้ากับเก้าหก
แม่น สองตัวน่ะมักตัวนี้
ครับ
เพราะว่าห้าเก้านี่มัน มันเคยแบบว่าเราทุ่มไปคักคักแล้วมันบ่ออกมันสิหลอยหลังเราน่ะแหม
อืม
สำหรับลับชัยภูมิว่าสิบ่ไป ที่แรกเก็บคิงหลายบัดเอฟ
ค่ะ
ซี เพิ่นว่า ตอนที่เบิกทรัพย์ถ่ายรูปภาพนิ่งต้นมะขามใหญ่ที่ว่าผีย่างออกมาเว้านำคนน่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าเห็นสี่ห้ากับสามเจ็ด
อื
เขาเจ้าเลยฝาก
ม
อั่น ผ้าเจ็ดสีมา
เอฟ ซี บ่ถูก เอฟ เบิกทรัพย์
เอฟ ซี
ป๊าดเพิ่นเห็นตัวใดเกาะ
เราบ่ถูก เพิ่นเห็น อั่น สามเจ็ดกับสี่ห้า ถูกอยู่สองคน
บนล่างเลยพี่น้อง
คนเบิดประเทศถูกอยู่สองคน
แต่ปู
เขาตาดี
แต่ปูเพิ่นจะให้ตัวนี้แม่นบ่ครับ
แต่ว่าเบิกทรัพย์ว่างวดนี้มันสิมาห้าเก้าหก
งวดนี้
มันเป็นแบบว่า มันอยากซื้อนะแม่มันเห็นแล้วมันอยากทุ่มเลย
อืม
เอาอยู่เมื่อคืนนี่ก็จุดเด้สิขอตามลาวมันขอบ่ได้มันบ่ได้ตัวนี้อีกน่ะห้าเก้าหกน่ะเฮาเลยว่ามันสิไปเลขใหญ่บ่ว่าซั่นมันสิลอยหลังบ่ห้าเก้ามันคือแขนแท้เจ็บคิงกันหลายพอบางหันนี่ฟันห้าเก้าฟันคักฟันแน่ไปซื้อจนบ่มีหม้องสิซื้อ
ครับ เอฟซี รับได้ยินจากปากของเบิกทรัพย์เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
โตนี้เนาะครับเนาะอ่ะ
โตนี่ล่ะมันสิออกนี่มันสิลอยหลังนี่ห้าเก้านี่เฮ็ดเส้นคักหลายบ่หันนี่สิเอาเงินล้านก็ห้าเก้างวดนี่ล่ะพี่น้องอย่าฟ้าวถอยมันเด้อ
ครับ
ตัวใดก็ตัวใดก็
ห้าเก้านี่ล่ะมาแข้งหลายนี่
ตัวที่มักแห้งคือตัวนี้
มันสิลอยแม่นเพราะว่ามันฝันคักหลายบ่หันน่ะน่ะ
ค่ะ
อุ้ยเอาอีกตัวหนึ่งนำแน่
ญาติมันลอยหลังมานำแม่นบ่
ตัวไหนครับ
เพิ่นเขียนให้เป็นโตได้เด้แต่ว่ามันบ่ทันออกให้นำนำแน่แปดศูนย์
ครับ แปดศูนย์
ตัวเดียวหนึ่งดอก
โตเดียว
อีกตัวหนึ่ง
ล่างล่างอย่างเดียวแปดศูนย์
ครับ ล่างอย่างเดียวกำหนดมาพร้อม
มาบอกเมื่อเลขออกน่ะ ปู่ชัยภูมิมาเขียนให้อีหลาไปเอาฝากระติกน้ำมาแนวสันบัดเอามาละแปดศูนย์มึงเกิ่งตัวบักใหญ่
สีแดงนี่บอกครับ
หนึ่ง
แปดศูนย์
ก็ยังบ่ออกอยู่ มันต้องสิต้องเลยน้ำงวดนี่ตัวแดงจึงครึ่งเลย
อ่าโตแดงจึงคือ
น้ำแน่พี่น้อง
ตัวแดงจึ้งครึง
มันสีออกย้อนหลังมันเคยเป็นคันฟันมือเลขออกมันสีมาออกงวดนี่แปดศูนย์ลางอย่างเดียว
ไม่เกี่ยวกับบน
บ่มันอยู่ทางล่าง นี่นี่เอา
โอ้แดงยิ่งครึ่งบาทนี่
รอแต่ชัยภูมิเด้อค่ะเด้อบาทนี่แดงจึงครึงเลยน้ำแน่พี่น้อง
อืม มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าฝันโตมือเลขออก ปัญหาว่ามันบ่ออกมันสิย้อนหลังเบิกทรัพย์เป็นประจำคันฝันเลขเป็นโตเป็นโตได้เด้นี่
ค่ะ
เบิดน้ำตัวนี้กับเบิดได้งวดบางหันนี่
บัดนี้งวดนี้เด้ที่ทุ่มตัวนี้บ่จ้า
งวดนี้ละ สิทุ่มห้าเก้ากับเก้าหกกับแปดศูนย์นี่ล่ะสิซื้อล่างอย่างเดียวชุดหยิบลอตเตอรี่ สิไปเหมาแผงตัวนี้ล่ะสามตัวบนห้าเก้าหก
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดว่าสิมาอยู่เด้ มันเป็นใจวีใจว่อน มันคือจังมันอยากทุ่มแหมมันอยากซื้อ
มันอยาก มันมักตามมาทีหลังบ่เบิกทรัพย์
มันมักมันอยากซื้อ
อืม
อันมันเป็นอันขออยู่ร้านร้านทำแต่ใดมันสิออกแหม
ค่ะ
บ่ได้ขอโดนแหมแล้วก็ว่าสิเอาตามเล่าเมื่อคืนนี่ไปอันภูมิแม่ม่านก็ยังมาได้ตัวนี้อยู่น่ะนะเพราะว่ามันออกไปแล้วเด้เมื่อ
มาแล้ว ใกล้จะฮอดแล้วเด้อครับเด้อ
วานนี่
เอฟ ซี บุญธรรม
ฮะ
เอาเอ็นไปทั้งพื้น
ใกล้จะฮอดเจ้า
อ๋อว่าเห็นบ่
ฮอดแล้วครับบาดนี้
เอา
บ่
ฮอด นะครับ
แล้ว
สรุปง่ายๆเด้อครับเด้อ
พี่น้อง
ที่บุญธรรมเกือบบ่ฮอด
เบิกทรัพย์นะครับ
ครับ
เพิ่นไปขออยู่ที่ลานถ้ำนะครับปูญามาเมตตานะครับ
ค่ะขออยู่นี่ล่ะ
แล้วน้ำใน
สามโตห้าเก้าหกนะครับสองโตเก้าหกห้าเก้าคือชุดเน้นนะครับสำหรับคนทุนน้อยวงกลมสีแดงครับ
ค่ะ
ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับห้าหกนะครับ
เพราะว่าตัวนี้นะขอสร้างพญานาคกำลังสั่งยามาได้ว่าขออัน ปั้นยาอีกในเด้อว่าสั่นขอเพิ่นแล้วก็ฝันดีพร้อมเมื่อคืนฝันว่าเขาหอบเอาของมาให้เมื่อคืนนี่นะฝันตัวนี้ล่ะ
เบิกทรัพย์ครับล่างอย่างเดียวว่าจังไดก็ครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
แปดศูนย์
ล่างอย่างเดียวบ่ซื้อกะสร้างสิซื้อเองงวดนี่
ไม่เกี่ยวกับบน ครับ
อันไหนก็ครับ
แก้มือ
อันไหนก็ครับบ่ซื้อก็สร้างอันไหนก็
แปดศูนย์ศูนย์แปดบ่ซื้อกะสร้างซื้อผู้เดียวรวยผู้เดียวก็ได้พี่น้องแปดศูนย์หั่นน่ะ
บ่ได้ยินบ่ได้ยินว่าจังใดก็น้อ
มันต้องมาละงวดนี่ แปดศูนย์ล่างอย่างเดียวบ่ซื้อกะสร้างสิจัดเอง เพราะว่ามันเคยมา มันเคยถือมันเคยมาคันฝันมือเลขออกมันสิมาออกงวดสิมาจังซี่แหม
มั่นใจหลายบ่เบิกทรัพย์
มั่นใจเลยแปดศูนย์นี่นะมันแดงมึงเกิ้งมึงเกิ้งได้ไหมบ่ฝันเห็นเลขแดงมามาโดนแล้วเด้
จัดเท่าใดงวดนี้จัดเท่าใด จัดเท่าใดงวดนี้
ว้ายสิเอาตัวละพันพุ่นละนี่เลขล่างอย่างเดียวนี่แปดศูนย์นี่เจ้ามือเตรียมไว้โลดสิไปรับทรัพย์สิไปเบิกเอาเงินมาใช้บัดนี้ เจ้าเอาเงินข่อยไปหลายแล้วก็สิเอาคืนในงวดนี้
งวดนี้เอาคืนนะคะ
สิไปเอาคืนเจ้ามื องวดนี้
เบิกทรัพย์ปูลานธรรมขอเบิกคืนแปดศูนย์
เออ ขอเบิกคืนแปดศูนย์ล่างอย่างเดียว ไปฝากน้ำเจ้ามือไว้หลาย สิเอาคืนบัดนี้ละ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ